ถ้าเกิดว่าเจอคำถามสัมภาษณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ feedback นะคะคำถามจะเป็นว่า if you got a feedback from your boss or any of your colleagues, what would you do? นะอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญมากเลยหลายคนจะแบบเป็นคนที่ไม่ยอมรับใน feedback ที่แบบใน negative feedback อันเนี้ยไม่ได้เลยนะคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องโชว์ให้กรรมการเห็นก็คือว่าข้อแรกคือเราจะต้อง accept ก็คือยอมรับนะยอมรับในสิ่งที่เขาพูดมา เช่น เขาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ทำงานช้านะ มันดูclumsy มากเลยนะ เธอต้องปรับปรุงเรื่องนี้ ดังนั้นเราจะไปโกรธเขาได้ไหม โกรธได้ไหมว่า It's not your business อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เราไม่สามารถโกรธเขาได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้อง accept ก่อนนะ accept แล้วหลังจากนั้นก็ขอบคุณเขาด้วยซ้ำที่เขาอุตส่าห์ที่กล้าที่จะบอกเราอะเพราะว่าเป็นคนอื่นอาจจะไม่ยุ่งก็ได้ แต่นี่คือเขาหวังดี ดังนั้นเราก็ต้องขอบคุณเขานะคะ หลังจากนั้นประเด็นสำคัญคือ เราต้องเอา feedback เนี้ยเอามาเป็น room for improvement ก็คือว่าจะต้องเอามาปรับ ไม่ใช่ว่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ได้ feedback มาก็ไม่ทำอะไรเลย อันนั้นก็คือไม่ใช่สิ่งที่กรรมการอยากจะได้ยิน ดังนั้นเขาอยากจะได้ยินว่าน้องเนี่ยมีการ improve หรือเปล่า หรือว่ามี improvement ไปในทางที่ดีหรือเปล่า ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้รับ feedback นี้นะคะ เราก็เอามาปรับ ดังนั้นสรุปแล้วนะคะก็คือว่าการที่เราได้ feedback มาเนี่ย อยากจะให้ทุกคนเห็นว่ามันคือ the opportunity to improve yourself นะคะ ไม่ใช่ว่าเอา feedback มาแล้วก็อยู่อย่างนั้นไม่ทำอะไรเลย พอเราปรับแล้วปั๊บ อันนี้เราอาจจะแบบกลับไปถามเขาได้ด้วยนะคะว่าไหนรบกวนคอมเมนต์หน่อยได้ไหมว่าที่ผ่านมาที่ปรับแล้วมันดีขึ้นอย่างไรอ่ะ feedback มาอีกทีซิเผื่อจะมีอะไรที่ปรับอีกบ้างต้องเป็นแบบนี้มีการ report กลับไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้อีกฝ่ายเขารู้ว่าเฮ้ยเรามีพัฒนาการที่ดีนะ ประมาณนี้ค่ะ